ถ้าจะถามว่ากล้ามเนื้อมัดใดที่สร้างปัญหา เกิดอาการปวดบริเวณคอ บ่าไหล่ และศีรษะได้บ่อยที่สุด ก็ต้องเป็นเขานี่แหละครับ กล้ามเนื้อบ่าที่เราเรียกว่า upper trapezius เราจะเห็นว่ากล้ามเนื้อมัดนี้นะครับ สามารถที่กระจายอาการเจ็บปวดเนี่ยไปได้ในบริเวณกว้างครับ เริ่มตั้งแต่บริเวณบ่าไปทางด้านข้างและด้านหลังของต้นคอครับ ไปจนถึงขมับ หลังกกหู มุมคาง รวมไปจนถึงหลังเบ้าตาด้วยครับ สาเหตุก็เกิดจากการที่เรามักนั่งทำงานในท่าที่ไม่ถูกต้องในเวลานานๆครับ รูปนี้จะเห็นว่าศีรษะ คอและไหล่เนี่ยถูกยืดไปข้างหน้า ที่เราเรียกว่า forward head position นะครับ ร่วมไปกับที่การที่เรานั่งอยู่บนเก้าอี้ที่ไม่มีพนักพักแขนนะครับ ท่าทางเหล่านี้เนี่ยจะกระตุ้นทำให้กล้ามเนื้อ upper trapezius มัดนี้เนี่ยถูกกระตุ้นให้เกิดการทำงานตลอดเวลา โดยเขาไม่ได้พักเลยนะครับ ก็จะทำให้เกิดอาการปวดในที่สุดครับ และนี่คือท่ายืดกล้ามเนื้อมัดนี้เพื่อที่จะบรรเทาอาการปวดครับ สมมติว่าเราจะยืดกล้ามเนื้อฝั่งทางขวานะครับ เราก็เอามือขวาเนี่ยยึดขอบเก้าอี้ไว้ครับ แล้วก็เอามือซ้ายครับมาจับศีรษะครับ จากนั้นเนี่ยนะครับก็กดศีรษะนะครับไปทางซ้ายนะครับ จนเรารู้สึกว่าเราตึงบ่าข้างขวานะครับ ก็เป็นบริเวณกล้ามเนื้อที่เราจะยืดครับ ค้างไว้นับ 1 ถึง 30 ครับทำแบบนี้ครับ 3-5 เซตครับ และสามารถทำได้บ่อยๆเลยนะฮะ ในที่ทำงานก็ทำได้นะครับ ก็เชื่อว่าจะช่วยลดอาการปวดจากกล้ามเนื้อมัดนี้ได้เยอะเลยทีเดียวครับ ถ้าคุณชอบคอนเทนต์แนวสุขภาพดีๆแบบนี้ พบกันที่หมอโต _TV ช่องที่อยากให้คนไทยทุกคนแข็งแรงครับ